แผนการที่ดีที่สุดจะเป็นเพียงความตั้งใจดี จนกว่าจะยอมลดตัวลงเป็นการลงมือทำ ปีเตอร์ ดรักเกอร์ ทุกคนคิดว่าเราจะต้องใช้เวลานานขนาดไหนครับ ที่จะทำให้สิ่งที่เราปรารถนากลายเป็นจริงขึ้นมาได้ มันอาจจะใช้เวลา ห้า เดือน หก เดือน หนึ่ง ปี หรือบางทีความต้องการของใครบางคนอาจต้องใช้เวลายาวนานหลายปี ในการทำให้สิ่งสิ่งหนึ่งประสบความสำเร็จขึ้นมา ไม่ใช่ทุกเรื่องที่จะสามารถทำให้สำเร็จได้ภายในแค่ช่วงเวลาไม่กี่เดือน แต่ก็มีอีกหลายเรื่องที่คุณสามารถทำให้มันเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมได้ ภายในแค่ช่วงเวลาไม่กี่เดือนเช่นกัน คำถามคือระยะเวลาเพียงแค่ไม่กี่เดือนจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของพวกเราไปได้อย่างไร และจะเปลี่ยนแปลงไปได้มากแค่ไหน เพราะช่วงเวลาแค่นั้นดูยังไม่นานพอที่จะทำให้อะไรสำเร็จขึ้นมาเลย ความลับอยู่ตรงนี้เองครับ มันไม่ได้อยู่ที่จำนวนของเวลา แต่ทุกอย่างที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ มันขึ้นอยู่กับการจัดการเวลาของคุณต่างหาก เพราะเพียงแค่ช่วงเวลาไม่กี่เดือนที่ถูกวางแผนอย่างถูกต้อง มันอาจจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณไปได้ตลอดกาล สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับ คุณอยู่กับผม ต้นจังปณธร วันนี้ผมอยากชวนทุกคนพูดคุยกันถึงเรื่องของเวลาครับ เนื้อหาจากบทความนี้มีชื่อว่า How to Change Your Life in twelve Weeks Instead of twelve Months วิธีเปลี่ยนชีวิตของคุณภายใน สิบสอง สัปดาห์ แทนที่จะเป็น สิบสอง เดือน ไม่มีใครไม่รู้ครับ ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของคนคนหนึ่งคือเวลา มันคือสิ่งที่ทุกคนได้มาฟรี มันคือสิ่งเดียวที่ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่ร่ำรวย จะยากจน พระเจ้าล้วนให้เรามาทุกคนเท่ากัน ผู้คนที่มีเงินมากมาย ไม่ใช่เพราะพวกเขาเกิดมาบนกองเงินกองทองเสมอไป แต่เพราะพวกเขาใช้เวลาที่มีอยู่ได้อย่างคุ้มค่าต่างหาก ซึ่งหากใช้มันได้อย่างช่ำชองแล้ว แทบจะไม่มีสิ่งใดเลย ที่เราจะไม่สามารถทำได้ บทความที่ผมนำมาเล่าในวันนี้ ได้มาจากหนังสือที่มีชื่อว่า twelve Week Year โดยคุณไบรอัน มอร์แลนอีกทีหนึ่งครับ สิ่งที่น่าสนใจอย่างแรก คือทำไมต้องเป็น สิบสอง สัปดาห์ คุณไมค์บอกเอาไว้ว่า ผู้คนส่วนใหญ่อาจคิดว่าช่วงเวลาแค่นี้ ถ้าจะเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง คงต้องทำงานไปจนตัวตายเลยหรือเปล่า จะต้องทำสิ่งที่ตั้งเป้าหมายเอาไว้ จนเกิดอาการเบิร์นเอาท์เลยใช่ไหม แล้วเราจะได้พักบ้างหรือเปล่า คำตอบคือมันไม่ใช่อย่างที่พวกเราคิดเลยครับ ผมมองว่าแน่นอนการทำงานหนักให้มากกว่าคนอื่น การทุ่มเทแม้ในวันที่เราไม่อยากจะทำมัน ยังไงก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จขึ้นมาได้ แต่เหนือสิ่งอื่นใดนอกจากนั้น มันคือการใช้เวลาที่เรามีอยู่ให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดต่างหาก เพื่อที่คุณจะได้ไม่ตกเป็นทาสของ passion ไม่ตกเป็นทาสของความคิด ของแรงบันดาลใจ ที่สำคัญที่สุด คือคุณจะต้องไม่กลายเป็นคนที่ toxic เองไปเสียก่อน ลองคิดภาพตามนะครับ ผู้คนมากมายนับล้านคนล้วนเริ่มต้นปีใหม่ ด้วยการทำสิ่งที่เรียกว่า New Year Resolution แต่เมื่อเวลาหนึ่งปีผ่านไป คำถามคือจะมีสักกี่คนครับ ที่จะสามารถทำตามเป้าหมายของตัวเองได้สำเร็จ สุดท้ายผู้คนที่ทำตามเป้าหมายไม่ได้ ก็ได้แต่หวังว่าปีหน้าจะเริ่มต้นใหม่ และจะทำให้มันสำเร็จให้ได้ปีแล้วปีเล่า หัวใจหลักอยู่ที่เวลาเองครับ เวลาที่ยาวนานเกินไป อาจก่อให้เกิดการผลัดวันประกันพรุ่ง แล้วก็คิดว่าฉันยังมีเวลาอยู่อีกตั้งเยอะ มีเวลาอีกตั้งหลายเดือน เดี๋ยวค่อยทำมันก็ได้ กลับกลายเป็นว่าอุปสรรคที่ใหญ่ที่สุด ไม่ใช่งานที่คุณต้องทำ แต่กลับกลายเป็นตัวของคุณเองซะอย่างนั้น ที่เป็นศัตรูตัวสำคัญ ที่ดึงแขนของคุณไว้อย่างนั้น จนหมดปี กฎของ พาร์กินสัน หรือ Parkinson Laws บอกกับพวกเราเอาไว้ว่า deadline หรือเวลาที่เราจะทำงานให้เสร็จของงานงานหนึ่ง จะยืดออกไปตามเวลาที่ได้ถูกกำหนดเอาไว้ และกฎกฎนี้เป็นจริงกับคนส่วนใหญ่ครับ หากสมมติว่าอาจารย์สั่งการบ้านเราในวันจันทร์ แล้วให้กำหนดส่งในวันจันทร์ถัดไป มันจะมีแนวโน้มอย่างมากที่ผู้คนส่วนใหญ่จะทำมันในวันเสาร์หรือคืนวันอาทิตย์ก่อนกำหนดส่งแค่ไม่กี่ชั่วโมง บางคนจบลงด้วยการทำเสร็จแบบคาบเส้น หรือบางคนก็อาจจะไม่ได้ทำมันเลยด้วยซ้ำ ซึ่งผลลัพธ์ที่ออกมาคงไม่ต้องเดากันมากเท่าไหร่ครับ ว่าผลงานจะมีคุณภาพหรือเปล่า และมันก็คงไม่ต่างกับหลายๆเป้าหมายในชีวิตที่มันเกิดขึ้นกับเรา บางได้ทำ บ้างล้มเหลว บางไม่ได้ทำ มันจึงเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้เกิด twelve week year ขึ้นมาครับ มันคือการย่นระยะเวลาในการทำบางสิ่งถึงหนึ่งปี หรือ สิบสอง เดือน ให้อยู่ภายในแค่ช่วงเวลา สิบสอง สัปดาห์ หรือเพียงแค่ สาม เดือนเท่านั้น ช่วงเวลาเท่านี้สามารถทำให้คนคนหนึ่งที่ออกมาเริ่มทำธุรกิจของตัวเอง เริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง ช่วงเวลาเท่านี้สามารถทำให้คนคนหนึ่งที่เริ่มต้นดูแลรูปร่างของตัวเอง เริ่มเห็นหุ่น เริ่มเห็นสุขภาพที่ดีขึ้น และช่วงเวลาเท่านี้มันอาจจะส่งต่อความเป็นคุณต่อเนื่องไปได้อีกหลายสิบปี สิบสอง สัปดาห์ คือการแบ่งแต่ละสัปดาห์ให้เหมือนเดือนเดือนหนึ่ง สัปดาห์แรกคือเดือนมกราคม สัปดาห์ที่สองคือเดือนกุมภาพันธ์ ไล่ไปเรื่อยๆ จนถึงสัปดาห์ที่สิบสอง คือเดือนธันวาคม เมื่อ deadline ของเราสั้นลง ก็เท่ากับว่าเป็นการลดโอกาสที่เราจะผัดวันประกันพรุ่งได้ง่ายขึ้น แต่แค่นี้มันยังไม่พอครับ แค่มี deadline ที่สั้นลงไม่สามารถทำให้อะไรเปลี่ยนแปลงไปได้ หากเรายังคงทำอะไรวันสุดท้ายก่อนวันสิ้นสุดการทำงานอยู่ หากทุกคนเริ่มเห็นถึงความเป็นไปได้แล้ว ว่าเราจะสามารถทำให้อะไรบางสิ่งเป็นจริงขึ้นมาได้ ต่อจากนี้จะเป็นวิธีทั้งสามข้อที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของพวกเราด้วยการจัดการเวลาที่พวกเรามีอยู่ครับ First thing first, plan goals that are the key to your life change. จงวางแผน เพราะนั่นคือทางเดียวที่จะทำให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนแปลงไป มีคนเคยบอกผมว่าเป้าหมายที่ไร้การวางแผน เราเรียกสิ่งสิ่งนั้นว่าความฝัน ซึ่งมันก็เป็นเช่นนั้นจริงๆครับ ผมเคยคิดว่าผมสามารถคิดทุกอย่างอยู่ภายในหัวได้ ผมรู้เป้าหมายของตัวเอง ผมวางแผนการเงินของตัวเองในหัวได้ จัดตารางการออกกำลังกายของตัวเองในหัวได้ เพื่อที่ท้ายที่สุดจะได้รู้ว่าตัวผมเองไม่สามารถโฟกัสกับอะไรได้เลย ผมจึงเขียนมันออกมาครับ พอเมื่อคุณได้เขียน คุณจะเริ่มคิดได้ดีขึ้น เมื่อคุณคิดได้ดีขึ้น คุณจะเริ่มเข้าใจตัวเองมากขึ้น และเมื่อคุณเข้าใจตัวเองมากขึ้น คุณจะรับรู้ได้ว่าในชีวิตนี้เป้าหมายอะไรที่สำคัญกับฉันบ้างจริงๆ สิบ ข้อ ยี่สิบ ข้อ จะจำนวนเท่าไหร่ ลองเขียนมันออกมาดูครับ จากนั้นเมื่อเขียนเป้าหมายที่ตัวเองอยากทำให้สำเร็จออกมาได้แล้ว ลองตัดบางข้อให้เหลือแค่เพียง หนึ่งถึงสาม ข้อเท่านั้น ขอให้เป้าหมายเหล่านั้นสำคัญต่อชีวิตและความเป็นอยู่ของคุณจริงๆ มันจะเป็นอะไรก็ได้ครับ เป้าหมายเรื่องการเก็บเงิน การเริ่มต้นทำกิจการของตัวเอง การออกกำลังกาย หรือแม้กระทั่งการกิน การอ่านหนังสือ ขอแค่ให้มันจะทำให้คุณเป็นคุณที่ดีกว่าเดิมได้ เท่านี้ก็พอแล้ว เป้าหมายยิ่งน้อยก็ยิ่งโฟกัสได้ง่าย ภารกิจและงานที่ต้องทำก็จะสำเร็จตามไปได้อย่างไม่ยากนัก แต่หากเป้าหมายเยอะเกินไป เราอาจจะหลุดโฟกัส เสียสมาธิไปกับเป้าหมายอื่นๆ ที่มันสำคัญน้อยกว่าเป้าหมายหลักของเราจริงๆ ค่อยๆติดตั้งเป้าหมาย ค่อยๆติดตั้งนิสัยใหม่ ในเดือนถัดไป ในช่วงเวลาถัดไป ที่คุณทำเป้าหมายหลักของตัวเองให้สำเร็จก่อน ก็ยังไม่สายครับ ข้อที่สอง Break down your goals into a week จงแบ่งย่อยงานที่คุณต้องทำลงไปในแต่ละสัปดาห์ หากคุณมีเป้าหมายในการเป็นนักเขียน สัปดาห์แรกคุณอาจจะลองเริ่มต้นจากการนั่งเขียนบทความวันละ สามสิบ นาที สัปดาห์ถัดไปอาจจะเพิ่มขึ้นเป็น สี่สิบห้า นาที สัปดาห์หน้าคุณอาจจะเอาหนังสือมาอ่านเพิ่มเพื่ออ้างอิงเพิ่มขึ้น เพิ่มเวลาการเขียนอีกเล็กน้อย ขอเพียงแค่ว่าทุกๆสัปดาห์ที่ผ่านไป คุณได้พัฒนาอะไรไปมากขึ้นกว่าสัปดาห์ก่อนเพียงเล็กน้อย เท่านี้เมื่อ สิบสอง สัปดาห์ผ่านไป ตัวคุณในวันนั้นจะแทบไม่เชื่อเลยครับ ว่าคุณได้มาไกลกว่าที่คิดเอาไว้มาก สิ่งสำคัญไม่ได้อยู่ที่เป้าหมายที่คุณปักธงเอาไว้ แต่มันอยู่ที่นิสัยและกิจวัตรที่คุณจะสร้างขึ้นในทุกเมื่อเชื่อวันที่คุณลงมือทำตั้งหาก โฟกัสไปที่แต่ละสัปดาห์ แต่ละวันที่คุณต้องเอาจริงเอาจังกับการเปลี่ยนแปลงตัวเอง แน่นอนครับ ปัญหาต่างๆที่คุณจะเผชิญในอนาคต มันจะยากกว่านี้แน่นอน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้ไม่ใช่การนั่งกังวลกับปัญหาที่ยังมาไม่ถึง หากคือการพร้อมรับมือกับปัญหากับโอกาสที่กำลังพัดผ่านเข้ามาต่างหาก ตัวคุณในตอนนี้อาจจะมีเลเวลแค่หนึ่ง แต่ปัญหาในอนาคตอาจจะมีเลเวลสิบ คุณเลือกได้ครับว่าจะอยู่ที่เลเวลเดิมไปจนปัญหาระดับสิบเดินทางมาหา หรือคุณเลือกที่จะเก็บเลเวลของคุณไต่บันไดแห่งความท้าทายไปเรื่อยๆ จนในวันหนึ่งปัญหาเหล่านั้นที่ดูยิ่งใหญ่ในวันนี้ กลับกลายเป็นสิ่งที่คุณสามารถแก้ไขได้อย่างง่ายๆ เพียงแค่ปลายนิ้ว คุณเป็นคนเลือกเองครับ ข้อสุดท้าย ข้อที่สาม evaluate every week พัฒนาให้ดีขึ้นในทุกๆสัปดาห์ คล้ายกับข้อเมื่อกี้เลยครับ ที่ผมได้บอก ต่างกันตรงที่ทุกๆสัปดาห์ที่ผ่านไป คุณต้องรับรู้ได้ว่าจุดไหนที่มันยังไม่ดี จุดไหนที่คุณจะต้องปรับปรุง ตรงไหนที่สามารถทำให้ดีกว่านี้ได้อีก ลองคิดดูนะครับ ทุกสัปดาห์ที่ผ่านไปจนถึงสัปดาห์ที่สิบสอง ก็เปรียบได้ดั่งเดือนที่ผ่านไป จนถึงเดือนสุดท้ายของปี หากคุณปรับเปลี่ยน แก้ไข ไม่หยุดพัฒนา เพื่อไปให้ถึงเป้าหมายของตัวเองให้ได้ ผมไม่รู้ครับว่าวันนั้นคุณจะสำเร็จตามที่วางแผนไว้ได้มากน้อยแค่ไหน แต่คุณในตอนนั้นจะเป็นคุณที่เก่งกว่านี้ เป็นคุณที่น่าเคารพกว่านี้ และมีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปมากกว่านี้แน่นอน สิ่งที่ถูกเราเก็บเอาไว้ ทำให้ดีกว่าเดิม สิ่งที่ไม่ดีเราแก้ไขเพื่อให้วันพรุ่งนี้ดีกว่าเมื่อวาน มันโอเคครับที่จะปรับเปลี่ยน ปรับปรุงแผนการ ขอเพียงแต่ว่าจับตาเอาไว้เสมอว่าเราจะไม่หลุดจากเป้าหมาย เท่านี้ก็เพียงพอแล้วครับ อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้สามข้อนี้เลย คือการพักผ่อนครับ ใช้มันเป็นเครื่องมือที่จะทำให้คุณมีแรง มีกำลังในการทำงานมากขึ้น เพราะหากไม่มีการพักผ่อนเลย ทุกๆเป้าหมายในชีวิตนี้ ก็คงจะเหี่ยวเฉา และไม่ยั่งยืนอย่างที่เราหวังเอาไว้แน่นอน แต่อย่าลืมว่างานหลักของคุณไม่ใช่การพักผ่อน เพราะฉะนั้นจงทำงานให้หนักอยู่เสมอ แม้ในวันที่คุณไม่อยากทำอะไรก็ตาม สุดท้ายแล้วครับ ผมคิดว่ามันก็คงจะมีวิธี มี framework ที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จอีกมากมาย เพราะฉะนั้นมันไม่ได้สำคัญเลยครับ ว่าวันนี้คุณจะเลือกใช้เทคนิคหรือวิธีที่ผมได้พูดไปหรือเปล่า เพียงแต่ว่าวันนี้คุณพร้อมมากแค่ไหนที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตทำตามเป้าหมายของตัวเอง เพราะถ้าคุณไม่เริ่มทำ ไม่ว่าคุณจะมีแผนการที่ดีแค่ไหน มีวิธีที่น่าจะเป็นไปได้มากขนาดไหน ก็ไม่มีวันที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ มันอยู่ที่คุณ คนที่จะทำให้ทุกๆอย่างเปลี่ยนแปลงไป ขอให้ทุกคนพบกับเป้าหมายของตัวเอง ขอให้ทุกคนมีความสุข สวัสดีครับ